วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาแล้วนะครับ
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun.
วันนี้เราเอาข่าวการอัปเดตของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่กำลังจะมาในไม่กี่เดือนนี้นะครับ มาอัปเดตให้คุณฟังนะครับว่ามันมีข่าวลืออะไรกันบ้างนะครับ จากที่ผ่านมาแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็อันที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ มันจะเป็นอะไรไปได้บ้าง แล้วมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ควรแก่การรอคอยที่จะซื้อมันหรือไม่นะครับ แล้วก็ใครเหมาะมั่งมาคุยกันในคลิปนี้วันนี้ครับ
Fight this, let's just give in and let
เรื่องแรกที่น่าจะพูดถึงกันมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์นะครับสำหรับ iPad Pro นะครับตัวใหม่ปีนี้นะฮะข่าวออกมาหนาหูมากว่าเขาจะเปลี่ยนดีไซน์ข้างหลังเป็นกระจกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกับ iPhone สี่ รุ่นสมัยก่อนนู้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะชาร์จด้านหลังได้ด้วย มันก็จะเหมาะกับการที่จะเอาอุปกรณ์อื่นๆ เช่นโทรศัพท์ หรือว่า AirPods หรืออะไรพวกนี้มาชาร์จด้านหลังได้ด้วยนะครับ มันมีความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ หลายคนก็จะทักมาเลยนะฮะว่าถ้ามันเป็นกระจกอยู่ข้างหลังเนี่ยทำตกเนี่ยไม่แตกหรืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าตกแรงๆมันก็คงแตกง่ายแน่นอนนะครับ แล้วก็มีข่าวนึงนะฮะที่บอกมาว่าเคสนะครับจะเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็คืออาจจะเปลี่ยนจากอลูมิเนียมนะครับเป็นไทเทเนียมคลาสสิกนะครับ ซึ่งไทเทเนียมเนี่ยมันแพงมากแบตเตอรี่มันแพงมาก เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแต่ว่ามันก็มีข่าวมาว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทุกรุ่นมันอาจจะเป็นเฉพาะรุ่น High End รุ่นสูงก็ได้นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นเฉพาะรุ่นใหญ่ สิบสอง นิ้วก็ได้นะฮะ รุ่น สิบเอ็ด นิ้วอาจจะแบบว่ายังเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นกระจกอะไรพวกนี้ เพราะตรงนี้เรื่องนี้นะครับมันก็แบบมากันสองทางนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรนะฮะ และก็ความเป็นไปได้นะครับที่สูงทีเดียวนะครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนทุกครั้งนะฮะ ก็คือความเร็วนะครับของ iPad นะครับ คาดว่านะครับอาจจะเปิดตัวด้วยชิป เอ็ม ทู ก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นชิป เอ็ม ทู เนี่ยคงจะเร็วปื๊ดป๊าดแน่นอนเลยนะฮะ หรือว่ามันจะเป็นชิป เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Max อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ทราบได้แต่ว่ามาหนาหูมากว่ามันจะกลายเป็นชิป เอ็ม ทู แล้วสำหรับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตคร่าวๆนะฮะ ก็ถ้าคุณที่รออยู่นะครับ คิดว่า สิ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันน่าสนใจน่าที่จะซื้อไหมนะฮะหรือว่าจะซื้อรุ่นที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ไปเลยดี ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าคนที่เป็นโปรนะฮะที่ใช้งาน iPad Pro อยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าสิ่งที่สำคัญอย่างมากๆอย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้คุณมาใช้ iPad Pro นี่ก็คือเรื่องความเร็วกับแอปพลิเคชันที่คุณใช้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณทำ ทรี ดี Animation ถ้าคุณทำการตัดต่อ หรือว่าทำอะไรที่มันจะต้องใช้ใช้กำลังมากๆของ iPad เนี่ยแน่นอนความเร็วความแรงของ iPad มันมีผลนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำงานประเภทนี้นะฮะ character นี้นะครับ ควรจะรอไหมถ้าเป็นผมผมรอนะ ผมก็เพราะว่ามันมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานสะดวกขึ้น แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ทำงานพวกโปรพวกนี้เอาไว้ดูหนังเอาไว้เรียนหนังสือธรรมดานะฮะไม่ได้มาตัดต่อไม่ได้ทำแอนิเมชันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นเกมธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับ ไอ iPad ตัวนี้ก็อาจจะ เอ่อเรียกว่า overkill ก็คือแบบ เกินความจำเป็นไปสำหรับคุณก็ได้นะครับ คุณคิดว่าคุณจะรอไหมจะซื้อไหมนะครับ ก็ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณที่ชอบเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ช่องนี้นะฮะมี playlist แยกเฉพาะเลย สอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพนิ่ง ตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อบนมือถืออะไรพวกนี้ คุณชอบอะไรพวกนี้คุณเข้าไปดูใน playlist แล้วคุณก็แยกไปดูเฉพาะเรื่องเลยนะฮะจะตัดต่อบนมือถือตัดต่อ Final Cut หรือว่าสอนถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้คุณก็เจาะเข้าไปเฉพาะเรื่องไม่ต้องมานั่งดูวิดีโอทั้งหมดเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์ง่ายนิดเดียวนะครับ คลิกตึกเดียวแค่นั้นเองก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.